วัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาใส่ ขี้วัว ต้นตะไคร้ หลังจากเราตัดแต่งกิ่งวันนี้ ทำให้ต้นงอกงาม เขียวแตกชอุ่ม ลำต้นอวบใหญ่ งามงามงามสุดแล้วว่า เราใส่ขี้วัวเพื่อที่ จะได้ปลอดสารพิษ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค สุดแล้วว่าเวลาสุดแล้วว่า เวลาไปตำเครื่องแกง ลำต้นก็จะได้ไม่เหนียว รู้สึกว่าจะกรอบมากเลย เพราะว่าเราใส่ขี้วัว ทุกสิบห้าวันเราจะใส่ครั้งหนึ่ง เพื่อที่ ลำต้นจะได้อวบขึ้นขึ้นยิ่งไป งาม น่าทานกรอบ ใส่ยำอะไรก็อร่อย ใส่ต้มยำก็อร่อย ใส่แกงก็อร่อย โดยเฉพาะยำตะไคร้นี่ อร่อยมากเลย ใส่ต้มยำนี้ กรอบ ทำเครื่องแกงก็ตำง่าย อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ เราจะมาอัพให้ดูว่า ผลผลิตเราจะงามขึ้นแค่ไหนหลังจากเราใส่ ไป ประมาณเจ็ดวัน ทำให้ต้นตะไคร้เรางามแค่ไหน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ